นี่ครับ วันนี้ตำรวมครับ ตำอีกแล้วครับ ใส่ทุกอย่างเลยครับ มาม่า หมูลวก ลูกชิ้นปลาหมึก ถั่วงอก ใส่หมดทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับ ออกจะส้มๆ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวมาม่าก่อน ใส่หมดเลยครับ ใส่แม่งหมดเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องตำแรงนะครับ เหมือนเอาคนๆ เอา นี่ครับ ไปมากลายเป็นยำเลย ชิมก่อน ส้มแท้ น้ำตาลนิดหน่อยครับ ส้ม ไม่ใส่สักหน่อยครับ รู้สึกไม่นัว กินคนเดียวนะครับวันนี้ ไม่ต้องชิมแล้วครับ กินเลย แซ่บครับ แซ่บแท้ ตำรวมครับ น่ากินมากครับ มันก็เป็นสะแนว อร่อย มันก็เป็นสะแนว นี่ครับ น่ากินมาก สุดยอด แซ่บแท้